บริการดีมากครับ รับรถถึงหน้าบ้านเลยครับ จังหวัดน่านครับได้รถตามปกตามรูปที่ได้ดูไปครับ
ใครจองออนไลน์บอกดูผ่าน YouTube มานะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งรอบนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้โปรรถบ้านนะครับ มีรถ Honda เข้าใหม่หนึ่งคันครับผม เป็นเจ้า Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ เป็น G9 ปี สองพันสิบห้าจุดสองพันสิบหก นะครับ สีขาวเดิมโรงงานเป็นขาวมุกภายในสีดำสวยงามมากๆเลยนะฮะ ใครหารถผู้บริหารสภาพดีไม่แท้นะครับ โครงสร้างสวยๆสักคันหนึ่งนะฮะเรานั่งสบายนะครับ ขับดีๆสักคันนี่ Honda Accord ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนฮะ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับ ว่าคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้างครับ ออปชั่นต่างๆ มีมากน้อยแค่ไหน น่าใช้หรือเปล่า วันนี้มาชมเลยครับ Honda Accord G9 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นี่โปรบ้านมีเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีอะไรนะฮะ แต่วันนี้นะครับ มาดูคันนี้ก่อนเลยครับ สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะฮะ ขาวมุกเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ แล้วก็ กระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงพลาสติกสีดำเป็นลายรังผึ้งนะครับ เพิ่มความสปอร์ตอีกนะครับผม มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับผม แล้วก็โคมไฟหน้าของเขานะครับ โคมไฟเดิม โคมไฟใสนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime running light ในตัวนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกเดิมโรงงาน มีเก็บสีบ้างประปรายแต่โครงสร้างสวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาดูเรื่องล้อแม็กกับสเปคยางกันนะครับ คันนี้ใช้ยางมิชลินนะ เป็นยางมิชลิน Primacy โฟร์นะครับผม สเปคยาง สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่า ล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ดิสเบรกจานเบรกสภาพดีครับผม ซุ้มล้อต่างๆอยู่สภาพโอเคครับ มีซุ้มล้อหมดพลาสติกซุ้มล้อนะฮะ โช้คและสปริงเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่ง modify ใดๆนะครับผม กระจกของเขานะครับจะเป็นสีขาวมุกเดิมโรงงาน ตัดด้วยไฟ แอล อี ดี ด้านข้างเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ไม่มีกันสาดนะครับ คันนี้ใครชอบเดิมๆแบบไม่มีกันสาดก็ได้หมดเลยฮะ มีคิ้วโครเมียมประตูทั้งหมดสี่บานครบนะครับ มือประตูจะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับมือประตูโครเมียมแบบ smart key ตัวใหม่แล้วนะครับ อ่ะมาดูว่าสีขาวนะครับอ่าภายในจะเป็นสีดำนะครับ ใครชอบภายในดุๆดำๆแบบนี้นะฮะ Honda Accord นะครับถ้าก็เป็นก็สีขาวภายในจะเป็นสีดำนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่ครับดูหนังต่างๆของเขา อยู่สภาพดีครับได้ต่างๆนะครับไม่มีขาดไม่มีเย็บซ่อมนะครับผม ลายไม้ของเขานะครับเดิมๆจากโรงงานไม่แตกไม่หักนะครับผมโครงสร้างสวยครับดูได้เลยครับ น็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยถอดไม่เคยแกะมานะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่ดูได้เลยครับผม การันตีว่าก็สวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีเคาะทำใหม่ไม่มีสาดสีเก็บมานะครับ ส่วนภายในนี่ครับใครที่ชอบภายในดำนะฮะบอกเลยว่าคันนี้ก็ดำดุได้ใจแน่นอนนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการนำขึ้นมาใหม่นะครับทำความสะอาดใหม่อย่างเดียวนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมพวกตามสครับเพจต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะหัวน็อตทั้งหมดเดิมหมดนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะแล้วก็นี่ครับเขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับเลขเครื่องถังตรงตามเล่มนะคันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับรหัสเขาจะเป็น อาร์ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบ อาร์ นะครับผมใครได้เล่น Honda จะรู้ดีนะว่าเครื่องยนต์นี้ขับดีมากๆเลยนะครับผม มาดูประตูหลังฝั่งซ้ายกันนะครับเป็นยังไงบ้าง ประตูหลังฝั่งซ้ายก็จะมีนี่ครับบานปรับมือตรงนี้นะครับใช้งานง่ายนะฮะนี่ ใช้งานได้ตามปกตินะครับหนังต่างๆอยู่สภาพดีนะครับไม่แตกไม่หักลายไม้เขาสวยงามมากๆเลยนะฮะ ลายไม้ของเจ้า Honda เนี่ยเขาจะเป็นสีออกเข้มๆไม่เหมือน Toyota นะจะสวยงามคนละแบบกันนะครับผมเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับการันตีว่าก็สวยกว่าเดิมแน่นอน ด้านในนะครับผม รถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะครับก็แน่นอนครับ ต้องนั่งสบายแน่นอนนะครับเพราะว่าเบาะด้านหลังของเขานะครับมันนุ่มมากนะครับก็เป็นหนังเดิมจากโรงงานผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับนี่มีการใช้งานมาบ้างครับดูจากรอยยับได้นะครับแต่ว่าอยู่สภาพดีมีที่พักแขนที่วางแก้วเป็นลายไม้ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยแล้วก็ช่องแอร์ด้านหลังก็จะเป็นลายไม้ด้วยนะครับ มาดูสเปคยางหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับเป็นยางมิชลิน Primacy โฟร์เหมือนกันเป็นยางสเปคเดียวกันนะครับสอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะครับผมอันนี้ก็ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับดิสเบรกครบสี่ล้อนะ จานเบรกอยู่สภาพเดิมครับแล้วก็โช้คเขาเป็นโช้คเดิมจากโรงงานนะครับล้อแม็กก็จะมีรู้กันบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับถือว่าได้ยางดีครับยางปี ยี่สิบ ด้วยนะฮะ ด้านท้ายครับมาดูครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็เอกลักษณ์ของ G9 ที่ผมชอบที่สุดคือไฟท้ายนะครับแล้วก็ดีไซน์เขามันสวยงามมากๆเลยนะฮะด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ท้ายสองจุดนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังในตัว นี่ครับเปิดฝาท้ายมาดูกันฝาท้ายนะครับผมนี่ครับดูตามนี้ได้เลยครับเดิมๆนะฮะไม่แข็งนะรถไม่ได้มีการชนหรือเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับผมแล้วก็ นี่ครับ ด้านท้ายนะครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ สวยๆงามๆเลย Honda Accord นะครับก็พื้นที่ใช้สอยในการวางของเยอะมากนะครับนี่ กว้างมากๆเลยนะก็ยังอะไหล่เขาอยู่ครบหมดนะครับนี่ ยังอะไหล่ตัวขันแม่แรงมีหมดนะครับนี่เดิมๆจากโรงงานนี่อยู่นี่หมดนะครับก็ ดูตามพวกซีลกาวเดิมโรงงานข้างล่างก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่าซีลกาวเขาเป็นของเดิมหมดรถไม่เคยมีแปะท้ายชนท้ายมานะครับแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผมเดิมๆเลย ใครชอบรถบ้านสภาพดีๆสักคันหนึ่งฮะลองดูคันนี้ไว้ฮะ สวยงามแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ท้ายนิดนึงนะครับเป็นตูดเป็ดขึ้นมานิดนึงนะครับผม สวยงามครับผมเครื่อง สองพัน ซีซีนะเปลี่ยนน้ำมันมากนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ล้อแม็กของเขานะครับเป็นยางมิชลินสเปคเดียวกันนะครับปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับสเปคเดียวกันเลยล้อแม็กเดิมโรงงานก็จะมีรอยบ้างเรามาใช้งานโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับมาดูด้านในนะครับแผงข้างประตูหลังฝั่งขวานะก็จะมีม่านปรับมือเหมือนกันนะครับเป็นรถผู้บริหารก็ต้องมีอยู่แล้วเวลาเปิดขึ้นมานะจะได้ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็นี่ครับหนังต่างๆครับนี่อยู่สภาพดีหมดเลยนะฮะลายไม้เขาโอเคหมดเลย นี่ครับมาดูเม็ดอาร์คกัน รถทุกคันนะครับเราจะเปิดเม็ดอาร์คให้ดูหมดเลยนะครับเพื่อให้ดูการันตีว่ารถมันเดิมจริงๆนะฮะซื้อกับทางงานโปรรถบ้านนะไม่ต้องกังวลว่ารถจะเจออุบัติเหตุนะครับทางงานเราคัดรถให้อย่างดีนะมีทีมซื้อที่ไว้วางใจได้นะครับก็เวลาเราขายเนี่ยเราขายอย่างตรงไปตรงมานะครับโครงสร้างทุกอย่างเราให้ดูได้หมดนะฮะ โอเคดีเลยครับใครซื้อไปนี่ก็คือ ได้รับแบบว่าเราการันตีโครงสร้างให้เดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ อ่ะมาดูนี้กัน ประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมหมดเลยครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดมาสติกเกอร์ลมยางเคยเติมลมเคยเติมลมไนโตรเจนไว้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ side airbag สติกเกอร์ลมยางอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์เดิมแบบนี้อยู่ครบแสดงว่าเม็ดอาร์ก็ต้องเดิมแน่นอนนะฮะนี่ครับให้ดูได้เลยครับ ไม่มีใครก็ทำสีกันตรงนี้นะครับนี่ให้ดูเลยครับว่าเนี่ยซอกต่างๆคือมันของเดิมไม่เชื่อนะเอานิ้วมารูดแบบนี้ดูได้นะครับนี่มันคือเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับผมนี่ การันตีให้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่คันนี้นะทุกคันเราการันตีแบบนี้หมดนะครับ อ่ะก็นี่ครับ แผงข้างประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะมีอะไรบ้างที่นอกเหนือจากตัวอื่นๆนะก็จะมีนี่ครับ เขาเรียกเบาะไฟฟ้า memory นะครับเหมือนเหมือนรถยุโรปเลยนะฮะรถผู้บริหารสภาพแบบนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับ มีปรับปรับได้สองจุดนะครับกดเซตหนึ่งเซตสองได้หมดนะครับแล้วก็ ลายไม้ของเขาตรงนี้ก็คืออยู่สภาพดีหมด จะมีปุ่มปรับอะไรบ้างปรับพับพับเก็บกระจกหูช้างปรับกระจกหูช้างซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แล้วกระจกไฟฟ้านะปลดล็อกประตูกับประตูกระจกไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับอ่าเอาเสื้อกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม เบาะฝั่งคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าสามจุดนะครับเบาะเบาะไฟฟ้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับผม อ่าออปชั่นต่างๆครบครับส่วนตัวผมชอบนะแบบว่ารถภายในดำมันดูสวยดีครับรถสีขาวมุกเนาะตัดด้วยภายในสีดำถือว่าสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวจะก่อนจะพาไปดูออปชั่นด้านในนะครับพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า Accord คันนี้ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างชมไหมครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับผม Accord G เก้า สองจุดศูนย์ คันนี้นะฮะเป็นไงฮะสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดสติกเกอร์คำเตือนมกสติกเกอร์เลขตัวถังของเขาอยู่ครบนะฮะ โครงสร้างสวยๆโครงสร้างเดิมๆครับมีเก็บสีบ้างประปรายนะแต่การันตีรถเดิมแน่นอนนะครับมาดูได้เลย ซอกด้านในก็คือเดิมหมดนะครับนี่เห็นหัวน็อตไหมเอ่ยด้านในนะครับ เดิมหมดแล้วก็นี่ครับแก้มแกะให้ดูเลยครับ นี่เป็นไงตามนี่ครับ ค้ำโช้ค เบ้าโช้คเดิมหมดไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ทั้งสองฝั่งการันตีเหมือนกันนะครับนี่มาดูแก้มฝั่งนี้กัน นี่ครับ เดิมๆเหมือนกันนะครับผมแกะให้ดูได้เลยนะฮะ นะครับแล้วก็รถเดิมดูง่ายครับเนี่ยดูตามตะเข็บซีลกาวเดิมโรงงานได้หมดนะครับเนี่ยของเดิมหมดเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มเดิมของเขานะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะครับผม ห้องเครื่องสวยครับห้องเครื่องสะอาดมากๆนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ขับดีมากครับขับประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะขับทางไกลทางใกล้นะครับ ขับสนุกขับดีครับแล้วก็อัตราเร่งต่างๆมาหมดตามเท้าครับเพราะมันเกียร์ ซี วี ที เรียบร้อยกันนะฮะมีโหมด Eco ด้วยนะก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างมาดูแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตยูซ่านะครับอันนี้ก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวครับเพราะเป็นแบตแห้งนะครับ นี่ห้องเครื่องมาดูน้ำมันเครื่องซะหน่อย นี่นะผมอ่าน้ำมันเครื่องคันนี้ก็ ยังใช้ได้ประมาณ สามสี่พัน กิโลนะครับผมยังใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้านะครับใครจองออนไลน์บอกดูผ่าน YouTube มานะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งรอบนะครับผมอ่านี่เห็นเมื่อกี้เราดูว่ามันใกล้จะได้เวลานะครับเราเปลี่ยนให้ทันทีเลยครับบอกจองออนไลน์จาก YouTube หรือ Facebook ทางโปรบ้านมาก็ได้ครับ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีหนึ่งรอบนะครับผมคันนี้นะครับก็รถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับยางแฮนด์เครื่องของเขานะครับเป็นเป็นประจำอยู่แล้ว Accord เนี่ยเราต้องดูแลนะครับว่ายางแฮนด์เครื่องต่างๆเป็นยังไงบ้างคันนี้ยางแฮนด์เครื่องสี่ตัวอยู่สภาพดีครับเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ Accord เนี่ยต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะเพราะไม่งั้นเวลาสตาร์ทเข้าเกียร์เนี่ยมันจะสั่นมีความสั่นๆอยู่นะครับแต่นะเราการันตีครับเพราะว่าผม test เรียบร้อยครับว่าคันนี้ขับดีมากๆเลยนะฮะ ออปชั่นเยอะออปชั่นดีแล้วก็ภายในห้องเครื่องสะอาดเครื่องยนต์เดิมๆไม่ติดแก๊สนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นนั่นเลยครับว่า Accord ออปชั่นมันเยอะและน่าใช้มากน้อยแค่ไหนไปชมไหมครับ คันนี้ก็เป็น push start แล้วนะครับผม อ่า เลขไมล์สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับรถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับคันนี้ก็เข้าตรงจริงๆไม่เคยขาดประวัติเลยนะฮะ คันนี้มี book service คู่มือน่าจะครบไปนะ อ่านี่มีคู่มือครบนี่คู่มือนี่ของเขาอยู่นี่นะครับ แล้วก็นี่มี book service ด้วยนะครับ book service ของเขาเนี่ยนะครับของ Honda เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเข้าศูนย์น่ะ มันก็จะออนไลน์เนาะแล้วก็จะจะจะโชว์หมดแต่ถ้าเกิดจังหวะไหนที่เราไม่ได้เอา book เข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยที่ที่มันหายหายไปเนี่ยประวัติมันอยู่ที่ศูนย์หมดนะครับเนี่ยแต่ว่าอันไหนที่เข้าก็คือเขาก็แต้มเพราะอย่างบางลูกค้าบางคนที่ผมเคยสอบถามที่เคยซื้อมาเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าเข้าศูนย์แต่ว่าไม่ได้เอาเล่มไปมันก็จะโชว์ประวัติศูนย์ออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ อันนี้มันเข้าศูนย์จนถึงปัจจุบันเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ปั๊มบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ต้องกังวลครับเราการันตีว่าเลขไมล์นี้แท้แน่นอนครับสองแสนสามแต่ว่ารถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ ดูสภาพโดยรวมได้ครับคันนี้ก็ขายรถไมล์แท้นะครับใครที่ชอบรถแบบดูแลถึงๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนตามคอนโซลนะครับพวกตามหนังต่างๆนะถือว่าอยู่สภาพดีเป็นหนังนะไม่แตกไม่หักนะครับแอร์แบ็กก็คู่หน้าครบนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคเลยครับ ตามจอต่างๆนี่ครับ ก็จะต่อบลูทูธอะไรได้หมดนะครับ เครื่องเสียงถือว่าครบครันนะครับ ใส่เกียร์ถอยต่างๆ ก็จะมีกล้องนะครับ แล้วที่ผมบอกข้อดีของคันนี้คือ ไปลอง Accord ทุกๆคันมาลองใส่เกียร์แบบนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามันสั่นไหมคันนี้ใส่เกียร์อยู่นะครับ ไม่สั่นเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าช่างให้เครื่องเปลี่ยนหมดแล้วสี่ตัวนะ อย่างบางคนน่ะจะเปลี่ยนอาทีละตัวนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยจนครบแบบตัวหนึ่งเสียค่อยเปลี่ยน แต่เนี้ยไม่ต้องห่วง นี่เขายกเปลี่ยนสี่ตัวเลยทีเดียวนะฮะ แบบนี้ถือว่า ดูแลดีไหมฮะรถแบบนี้นะครับผม เพราะว่าเนี่ยลองมาสตาร์ทลองลองมาใส่เกียร์เนี่ยเราจะรู้ครับว่ารถมันดูแลถึงนะฮะ ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคอนโซลแอร์ทั่วไปนะครับผมนี่ก็ ปรับอุณหภูมิสองฝั่งนะฮะฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ หรือว่าให้มัน sync ให้มันอุณหภูมิเหมือนกันก็ได้นะครับ ความแรงตรงนี้ปรับได้หมดนะฮะช่องเก็บของช่องต่างๆนี่สปริงก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับลายไม้ของเขา เกียร์ ซี วี ที ทั่วไปนะครับผมนี่ พี ไอ เอ็น ดี เนาะมีม่านหนังไฟฟ้าด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับเดิมๆเลย ช่องเก็บของวางของวางแก้วเขาโอเคหมดแล้วตรงนี้นะฮะ ที่พักแขนก็จะมีปลั๊กเอเขาเรียกว่าปลั๊ก power outlet เนาะเอาไว้ที่เสียบเสียบชาร์จแบตได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สองจุดนะครับ นี่ก็คือ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีมาให้หมดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมสื่อฝั่งนี้นะครับ เป็นสื่อ Entertainment เครื่องเสียงนะครับรับสายวางสายต่อบลูทูธได้ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะคือจะมี cruise control ด้วยนะครับพวงมาลัยเขาก็จะเป็นสี่ก้านนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยบอกว่ารถผู้บริหารเนาะสไตล์แบบพรีเมียมนิดนึงนะฮะ พอเป็นรถภายในดำเนี่ยครับ มันก็จะดูแบบว่ารถมันจะดูแบบวัยรุ่นดูดุดันนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ เพราะว่ารถ Accord อ่ะมันมันมีทั้งภายในครีมภายในดำเนาะ สีไหนก็ก็สวยเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่ารถดูแลดีหรือเปล่าท่านเองนะครับ ก็จะมีโหมด Eco ด้วยนะครับ ก็โอเค ออปชั่นถือว่าเยอะมากนะ ไฟต่างๆก็ถือว่าติดครบทุกดวงดูแลดีครับ ราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งหน้ารถนะคันนี้ Honda Accord สองจุดศูนย์ G เก้า คันนี้ ไปครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบห้าจุดสองพันสิบหก นะครับ คันนี้ขายราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆได้รถสีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับ เพราะว่าศูนย์ตรงทุกระยะดูแลดีมากๆเลยนะฮะ ผมมั่นใจครับว่าคันนี้ผมไม่แพ้ใครแน่นอนนะฮะ สภาพดีแบบนี้นะฮะเหมาะกับลูกค้าที่หารถสภาพดีๆไปใช้งานนะครับผม รถผู้บริหารสภาพดีนะครับ แล้วก็ออปชั่นเดิมๆเต็มๆ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ หากสนใจซื้อทำยังไงนะครับ หากซื้อสดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารถเองใช่ไหมครับ ทางร้านครับมีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านเลยครับชำระเงินครับแชร์โลเคชั่นมาครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่เหนือสุดใต้สุดอีสานอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้นะครับ เราส่งรถด้วยรถสไลด์นะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยครับผม หากจะไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับ ทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะเอกสารเขาไฟแนนซ์ผ่านนะครับ เรามีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านนะฮะดูรีวิวให้ชอบครับ ดูแล้วว่าใช่สนใจซื้อนะครับเลยติดต่อเข้ามามาจำจองมาได้เลยครับ ทางร้านเราก็จะรีบดำเนินการจัดเอกสารไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านให้เรียบร้อยกันนะครับผมรถสภาพดีๆแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะเรารีวิวจากรถจริงนะครับ แล้วก็ เราเปิดทุกโครงสร้างทุกเม็ดอาร์คประตูให้ดูนะครับ ว่ารถผมสวยรถผมเดิมตรงปกแน่นอนฮะดูจากการรีวิวต่างๆของลูกค้าทางโปรบ้านนะครับรับรถจริงมีรถจริงรถตรงปกแน่นอนนะครับเราไม่จกตากันนะครับผม อ่าฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรบ้านนะครับผมแต่วันนี้ครับผมแม็กนามาก็เจ้า Accord G9 สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบห้าจุดสิบหก คันนี้นะฮะใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันแบบนี้สีขาวนะแล้วก็ภายในดำไปไวมากๆเลยนะฮะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ